เล่
โอ้สวัสดีครับทุกคน ฝรั่งกับคนไทยมาดูเห็ด มีไหมมีไหมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
เป็นเหลืออยู่ขาเพิ่นละ
โอ
สวัสดีจ้าทุกค้น
เร็วนั่นเร็ว
แม่ก็ฝรั่งห้ามมาเก็บเห็ดด้วยค่ะมื้อนี้ มาเบิ่งอะจ้ะว่ามันมีบ่ มาสำรวจป่าจ้ะ แต่ฝรั่งพอแล้วดอกหนึ่งนี่จ้ะ เห็ดงามๆเห็นยังใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือก่อน
น้องฝรั่งแต่งตัวมิดชิดมาก
อ่า โอ้เล็กขนาดนี้
ใส่ถุงมือใช้เอ็ก
So.
อืมฝรั่งเก็บเห็ด
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ่าเก็บเลยอันนู้นข้างๆกับดอกไงแต่ว่าเถาแล้วดอกกัน โอ้สวยมาก
โอ้สวยขนาดนี้
ถ่ายรูปให้เอาไหม เอายังไว้ให้ถ่ายรูปให้เนี่ย
วันที่แรก
ดอกแรกดอกแรก
ตักแรกตักแรก
เออ สวยมากเลยเนาะ
สวย
เอาตัดขาเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่น ลีลามาก <laughs> เจอหนึ่งดอกแต่ลีลามาก
ฮ่าฮ่าอีกคนไทย
จ้า ไม่ต้องออกเยอะ ออกนิดเดียวเสียดายเพราะว่าขาไม่เสีย
<laughs>
เอาไม่ตัดแบบนั้นน่ะ ตัดแบบที่คุณถนัดสิเออ ตัดอย่างนั้นมันก็ เอาที่เราถนัด โหสวยมากเลยเนาะแต่แล้วหนึ่งดอก
สวย หนึ่งดอกแล้ว
หนึ่งดอกอะจ้ะ
นี่ ตะคอนเฮีย มาโรเน
ได้เห็ดเผิงเกาลัดน้ำน้อยๆจ้ะ ไปจ้าไปหากันต่อ พ่อดอกดีแล้วดอกดีเถ่าแล้วไปย่างต่อ
ไปดู
ไปทางไหนข้างบนสิไปทางไหน
เอ๊ะไปไป
ไปข้างบนไปฝั่งโน้นไปจ้ะ
มุมก่อน
แหวนก็ที่ออกไปหาตะตะกระตาแหวนผมกับตะกระตาแหวน ไปย่างไปทางนี้กันจ้ะไม่รู้ว่าสิมีหรือเปล่าด้วยจ้ะเด้อไปเบิ่งกันจ้ะ ไปเดินไปดูกัน
มามามาทุกคน
มามาทุกคนว่าสันวะ นี่จ้ะ ให้ให้ฝรั่งเก็บเห็ดเผิงเกาลัด ดอกงามๆอย่าดอกสวยๆนี่ด้วยนี่สองดอก
เอ๊ะ ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ยังไงดอกใหญ่ด้วย
โอ้สวยขนาดนี้
อย่านี่ นี่อีกสองดอก
อันนี้เป็นเชียร์เร็ว
ไม่เสีย อ๋อตัดอีกตัดตัดตัดเอาดอกได้ ตัดอีกมึงดูที่ ดอกไม่เสียดอกได้ดอกได้โอเค เห็ดเผิงแม่มด
เฮ็ดพึ่งหมด
อู้เห็ดเผิงแม่มดจากงามๆอุ้ยเอาเอาดอกที่สวยเนี่ย สองดอกนี่ได้อยู่
ไหนอะ
ได้ อู้นู่นนู่นอีกดอกหนึ่งเห็ดผึ้งเกาลัด
แม่มด
อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด
โอ้ก็มาสีเหลืองด้วย
เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะเห็ดผึ้งเลือดไหมจ้ะ Hexeroring จ้ะ
Hexeroring, jawohl.
ให้ฝรั่งตัดขาเห็ดฝรั่งศีรษะเลยด้วยจ้ะ ดอกนั้นก็เอาดอกนั้นก็สวย
โอ้ ไม่เอาขาให้
สวยสวย นู่นนู่นอีกดอกหนึ่ง เนี่ยดูสิสวยไหม
นี่ไม่เป็นสวย
ไม่สวยก็ไม่เอาไปต่อ
ไปต่อ
ไปต่อจ้ะไป นี่นี่ดอกน้อยนี่งามอยู่ นี่นี่ดอกดอกน้อยเนี่ย
<laughs> ตาดีดี
ตาเดีย เออ
เออนี่โอเค
อาเก็บนั่นอีกดอกนึง
อีกหนึ่งดอก
อันมันมีเห็ดเผิงหวานกับเก็บเห็ดเผิงเกาลัดนี่แหละจ้ะ เนาะฝรั่ง
Ja, เก็บอะไรที่เราได้
อันมาเบิ่งป่าจ้ะ นี่นี่ดอกนึง
อย่างอย่างอย่าง
นั่นนั่นดอกน้อยงาม
โอ้โหเห็นที่ไหนคนไทย
คนไทยตาดีป่ะ
ดาดีของของไทย
เนี่ยคนไทยตาดี
ได้แล้ว
เก็บเล็กผสมหน่อย ครั้งแรกจะมาเบิ่งปลาเบิ่งปลา เบิ่งปลาว่าสิมีบ่เห็ด มาสำรวจป่าก่อนจ้ะ เพราะว่าหมองอื่นก็เจ้ามีเห็ดกันแล้วนะ อันนี้แบงก์ก็เลยมาสำรวจกับฝรั่งก่อนจ้ะมามีเห็ดบ่
นี่คนไทยมีอีกหนึ่งอัน
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ อืม เก็บเองก็ได้ แบงก์เก็บเองแบงก์ก็ได้ที่ได้เต็มกระตาล่ะ ล้อฝรั่งนี่
นี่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 คนไทยนี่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 
ฝรั่งซาคักคุณแล้วนี่นี่นี่เอิญเข้ามา
นี่กลับมานี่
เดี๋ยวก่อนย่างบ่ได้
นี่นี่นี่
โอ้โอ้โอ้สีลมสีลม โอ้ งามฝรั่งพ่องามอยู่
โอ้
โอ้เน่า ดอกได้ไหม
โอเคได้
เออได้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 
ได้
โอเคนู่นหน่อยดอกหนึ่ง
โน่นนี่คุณก็
นี่ดอกหนึ่ง
ไม่ได้เห็ดสไตน์พิทเก็บอันนี้
ก็เอาเห็ดผึ้งเกาลัดนี่แหละ เราไม่ได้สายพินเราก็เอาเห็ดผึ้งเกาลัดแทนได้ ไปนั่นอีกดอกหนึ่งอะไรน่ะ นู่นน่ะดอกใหญ่ๆน่ะ
อันนี้ดูก่อน
เนี่ย
เนี่ยดูก่อนอะไร
เห็ดผึ้งเกาลัด
อันนี้เป็นเกาลัด
เห็ดผึ้งเกาลัด
เดี๋ยว
ดึงขึ้นมาดูดิ โอ้ฝรั่งตัดเลย ไหนเอางามอยู่เอาใบเอาหญ้าออกหน่อย
โอ้สวย โอ้สวยนี่ นี่ เมีย
โอ้ได้อีกดอกหนึ่ง
นี่
มันอีกดอกหนึ่ง ไอ้ที่รักขยักขย่อยจ้ะ มาสำรวจป่าจ้ะมือแรกจ้ะมือแรก ก็จะว่าเห็ดออกแล้วแหวนก็ฝรั่งเอาไปเก็บเห็ดบ่ว่าสันว่า ก็เลยมาเบิ่งอะจ้ะ
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้
หนึ่งดอก Steinpilz
ฝรั่งบอกได้แค่นี้ว่าสัน ไปไปย่างหาต่อย่างหาต่อ
ฮัตโตฮัตโต
เห็นไหมฝรั่งบ่เห็นนี่
อ่าน้อยน้อย
เนี่ยน้อยน้อย
กันไทย
น้อยน้อยก็เอา
เอาหน่อย
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาอย่าตัดอย่างนั้นเพราะว่ามันเล็กเกินตัดตูดนิดเดียวพอ เออโอ้ยกระเด็นกระเด็น
เออนี่กระปุกลึก
นี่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 
กระปุกลึก
นี่อีกอู้นู่นอีกนู่นอีกนู่นอีก
โอ้คนไทยตาดี
เออตัดตูดเล็กๆตัดที่อย่าเอามือหยิก มีดอยู่ไหนมีด
ๆนี่ไงกันมีที่
อย่าทิ้งมีด ตัดตูดเล็กๆออก
ดูเร็วตัดแล้วตัดตัดแล้ว
อย่า อย่าแค่นั้นแหละ
อ่า
นี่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 อีกนี่อีกนี่อีกนี่อีก
นี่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 
คนไทยตาดีอะ
ไทยตาดีๆฝรั่งไม่เห็น
อู้นู่นนู่นข้างหน้าอีกข้างหน้าอีก
อย่างนี้ โอ้โหเล็กๆ
เนี่ยเล็กๆนี่แหละ
แซ่บๆอ่ะเล็กๆอ่ะ
เออ เออเล็กๆแซ่บๆนี่แหละ เออนั่นแหละ
อันนั้นเลย
นั่นแหละ แหวนก็หมดโอ้นี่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 
อุ้ย
ท่านเก็บเห็ดเผิงเกาลัดด้วยจัดเด้อแหวนก็ฝรั่ง ใช่ล่ะ
ยี่ใส่ยี่ใส่ยี่ใส่
อู้นั่นน่ะสายพินหรือเปล่า
อันนี้เป็นนาย
สายพิน เห็ดเผิงหวานนาน
นั่น นั่น
นั่นเป็นจังได
นั่ง โอ้
เป็นจังได
โห เย่ดาดีดีโอ้โห ได้น้ำผสมแล้ว
ดอกที่สอง
ดอกที่สอง
เป็นไงเมียตาดีปะ
ดาดีมากๆโอ้
เห็นหรือยัง คุณบอกไม่ใช่ไม่ใช่อีกบอกว่าใช่ไม่เชื่อ เห็นว่าเอา
เอา
เอาสิไม่เอาได้ไง ปะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่นี่นี่ เห็ดผึ้งเกาลัดเห็ดผึ้งเกาลัดนี่ดอกเล็กๆเนี่ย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  นั่นนั่นนั่นอีกดอกนึงนี่สองดอก
ฝรั่งเย็บ
งั้นฝรั่งเก็บ
ฝรั่งเย็บ ไม่ <laughs> เห็น
โอ้ยเหยียบไม่ได้ เอาเล็กๆตัดตุดอันเดียวจุ๊บแฟติกนั่นแหละนั่นน่ะนั่นอีก
นู่นนู่นนู่นสองอัน
อันนั้นไม่เอาอันนั้นเล็กเกินอันนี้ได้
อันนี้กระปุกลึกเมีย
ฮะ
อันนี้กระปุกลึก
ตัวเล็กเหมือนเมียคุณเลย กูดเห็นไหมได้แล้ว เออไปหาอีกหาอีก
เฮียเฮียเฮียหาอีกเลย Steinpilz เฮีย
นี่ไงนี่ไงใช่ไหม ใช่ไหมนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
อันนี้เป็น Steinpilz
แม่นบ่จ้ะแม่นเห็นแวบๆโอ้ยแม่นอีหลีจ้ะล่ะ แต่ว่าเน่าแล้ว
นี่นี่เน่าแล้ว
อันอันนั้นอันนั้นก็เฒ่าแล้วห่วย มีอะไรอะเฒ่านู่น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 
เรามา
นู่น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 ว้ายแม่นก็ตาดีแท้
Yeah, Mia, yeah. Yeah, Mia. Yeah, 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 yeah.
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้แหวนตาดีวะ
เห็นตาดี
เห็นไหมเมียตาดีปะ
ตาดีมากๆโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห ได้แล้ว
โอ้พูดอีกพูดอีกพูดอีก พูดนะพูดนะ แม่นบ่พูดไหม
ได้เจอเจอลุกขึ้นทำสะอาดตัวนี้ก่อน
อุ้ยตะกร้าอีกไม่รู้อยู่ไหนละ อีกทิ้งตะกร้าละ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตะกร้าแป๊บนึง เดี๋ยวไปหาตะกร้าก่อน
โอ้เมียทิ้งตะกา
ใส่น่ะ พูนพูนน่ะตะกร้าไปเอาให้นะ
<laughs> พูนพูน คนไทยทิ้งทั่วๆ
พูนตะกร้าแหวนจะเห็นว่าพูนนู่นนู่น แหวนทีมไปพูนอ่ะแหวนแลน้ำเห็ด <laughs> ให้ไปลองไปเอาให้ แหวนแลน้ำเห็ด <laughs> เออนั่นแหละ เออมาแล้วมาเก็บอีกอีกสองดอกเนี่ย อีกสองดอกอีกสองดอกฝรั่งมันว่าให้แหวนทายเพิ่นเป็นคนเก็บมาสั่นว่า เนี่ยนี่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  อีกสองดอก เห็นบ่
เร็ว
เออเนี่ย เห็นนะ เออเคลียร์ไหมดึงดึงออกมาเลยดึงออกมาที่ไม้น่ะข้างในด้วย
เออ
อืมนั่นแหละ ที่ไม้ดึงออกมาอู้สามดอกแล้วนั่นอีกอู้เคลียร์ดีๆเดี๋ยวดอกเขาหักนะอย่าให้ดอกเขาหักสิ โอ้กล่องกับเซ่ใส่เซ่ขวา
อันนี้ไม่เอา
อันนั้นอันนั้นเสียไม่เอาเหรอ
นี่ไม่เอา
นู่นนู่นดอกนึงโน่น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 ้
โอ ตาตาเดี๋ยวนี้สตาร์แล้วเหรอเบิดตาแล้ว
ตาดีไหมอย่าคนไทยตาดีมากๆเลย นั่นน่ะ โอ้คนไทยเก่งปะล่ะ
คนไทยเก่งนัมเบอร์หนึ่ง
อย่าตาดีมากเลย
คนไทยใจ ทุกอย่าง
ใช่
so
ไปจ้ะ ไปต่อไปต่อหน่อยจะแหวนเห็นไกลๆแหวนว่า แม่นได้จ้ะแม่นได้น่ะ เห็นเด้อ เนี่ย นั่นน่ะแม่นอีหลีจ้ะ อุ้ยตาแหวนดีขนาดเลย
โอ้ที่นู่น <laughs> คนไทยดูที่ไหน โอ้ดูหนึ่งกิโล
เห็นบ่ นะคะเนี่ยเนี่ยฝรั่งก็เก็บ เห็นไหม
Ja, อันนี้เป็น Steinpilz อ่า
เมียตาดีป่ะเหรอ
ได้ดีมากๆโอ้ yes yes yes
อ่า นี่จ้ะ การเก็บเห็ดห้องแหวนมันคือพูดอีกดอกนึงพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ พูดน่ะ
พูน่ะเก็บก่อนอันนี้คนไทยพูน่ะพูน่ะมาได้ไปทั่วๆพูน่ะ เออคนไทย
ใส่ใส่หุ่นหุ่นหุ่นเห็นปะเห็นปะเดิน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 
อุ้ย
เห็นไหมตาดีไหม
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
นั่นน่ะตั้งเด่น
โอ้โหอันนี้โอ้โห
ตั้งแบบสวยมากเลย
สวยขนาดนี้
ว้ายเดี๋ยวขอแหวนไทยรูปหน่อยด้วยจากงามคักแหวนหลวงพ่อดอกแรก งามงาม โอ้สวยน้ำมือหนึ่งเลย
คนไทย
เก็บเก็บ ว้าสวยมากเลยฝรั่ง
ปาดสวยขนาดนี้กู
ตั้งโดยคนเดียวเลยอ่ะ อันเน่าก็ตัดออกเลยไม่ต้องเอาไป ทิ้งที่บ้านอีกเกะกะ เออนั่นแหละสวยละ เออนั่นแหละ กด โอ้สวยมาก ดีใจวะ
ดีใจดีใจ
ไปหาต่อ ฝรั่งเห็นปะ
อย่างนี้
ฝรั่งไม่เห็น
อันนี้มันเป็น Steinpilz
มันล้นอะไง
มาโลนะอ้วนมาโลนะ
โอ้เห็ดผึ่งเกาลัดดอกใหญ่มากเลยจ้ะ
เท่ากันกับ Steinpilz
เนาะเท่ากันกับเห็ดผึ้งหวานเลยเนาะ
Ja.
ไปหาต่อ
ไป
ไปไหนต่อ
ไปไป Guck mal, da Steinpilz ไป
ไหน
Ah, bin bei. Ah.
<laughs> นี่ไงรอยคนตัดขา มีคนมาแล้วจ้ะ มีคนมาแล้ว ไปไปเอาไปหากันต่อ งามบ่
สวย
สวย แล้วจ้ะ
ไปเจอกันบน
อู้นี่ไงดอกหนึ่ง
อีอย่างนี้
เฮ้ยสองดอกสองดอกสองดอกนั่น น่ะ
Hier, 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 hier.
อู้นี่เก็บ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 อู้นี่อีกนี่อีกนี่อีก เราเห็นเก็บเห็ดเผิ่งเกาลัดกันนะจ๊ะ ดอกน้อยๆฝรั่งบอก
นี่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  นี่นี่ห้าอัน
นี่อีกฮะ นี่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 
ห้าอัน ห้าอันมี
เก็บเก็บหนึ่งครั้งก็ค่อยตัดก็ได้
บ่
บัววะสันมันติดตัดเก็บดอก
Hier, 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 hier.
อืม นั่นน่ะ เออเก็บนี่ด้วย ในมืออยากเก็บก็เก็บมันจะให้แหวนไทย
โอ้ นู่น
เอออู้นี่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 
Ja.
ว้าดูดอกนั้นดิ สวยมากเอาดอกนี้ก่อน
Ja.
เอาดอกนี้ ว้าวเข้ามา เข้ามา
<laughs> สวยกัน
ว้าดูอีกดอกนึง นู่นน่ะนู่นน่ะ
มีเยอะมี อันนี้ดีไหม
ดีไหม
แก่แล้ว
ไม่เกะได้อยู่ได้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 นู่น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  นี่นี่สองดอกเอาดอกเล็กๆนี่หน่อยเอาดอกน้อยๆด้วย
คนไทยเอาเอาทุกอย่างนะ
อย่าน้อยๆนี่แหละ
น้อยหน่อย
อืมนั่นแหละน้อยๆก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดตูดเขานิดเดียวอ่ะดอกน้อยๆอ่ะ ใช่แล้วก็ตัดตูดติ๊กนิดเดียว
มาโรนี่เยอะ
อย่านั่นแหละ เออเยอะๆนี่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 
โอ้โหคนไทย เหนื่อยแล้วนู่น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 
เหนื่อยแล้ว อันกล่องแหวนกลับไปเท่าที่แสดงล่ะเพราะว่าแหวนบ่เบิ่งกล่องเลยแหวนเบิ่งหาตาเห็ด ตาหาตาเห็ดไว้จ้ะนี่อีก นี่อีกฝรั่ง
นู่นนู่นด้วย
ใช่ แต่เห็ดเผิงเกาลัดขางามมาก เนาะ ขางามบ่
ทำเก่งทำทำอะไร
นี่ เห็ดเผิงเกาลัดหลายหลายจ้ะ
ไล่ไรอ่ะเออนี่เป็นเสีย
ดอกได้ไหม ดอกได้ ให้หลายอะเด้ไปย่างหาต่อ
ตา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 
ไหน โอ้ยนี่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 ด้วยนี่ด้วย โอ้ยงามเนาะ
โอ้ที่สวย
นี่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 ดอกเล็กน้อย
น้อยน้อย
หาน้อยๆแต่แซ่บเด้ ไปหาต่อ หาต่อจะหาต่อ ไป โอ้คุณพ่อโอ้คุณพ่อดอกยังงามจ้ะ
Yeah.
คุณพ่อเฮ็ดเผิงเกาลัดดอกยังงามเลยคุณน่ะ
เออเป็นเสีย
ไม่เสียหรอกขาสวยมากเห็นไหมน่ะคุณน่ะ ตัดออกที่ที่ริมที่มันเสีย นั่นแหละ เออนั่นแหละสวยสวยสวยเห็นไหมสวยแป๊บเดียวได้เยอะแล้วน่ะ
เป็นเดียว
ใช่แป๊บเดียวได้เยอะแล้วไป
มาตรงนี้เยอะอันนี้
ให้เผิงเกาลัดออกหลายหลายเลยจ้ะ
ฮัลโหลจิงจักรอีก
ทีมตะแหวนทีมกระกระต่ายอีกแล้วไป หากระตา <laughs> เดี๋ยวแหวนไทยคลิปแบบสี่ละ ฝรั่งก็จะเป็นคนตัดเห็ด แต่เป็นคนถ่ายคลิป ก็จะทิมแต่กระตา ไปใส่ต่อเฮา
ด้านไหนคนไทย
ไปเดินแถวๆนั่นแหละไป
ข้างล่างหรือข้างบน
ที่ไหนก็ได้เดินเลย
เอาไปที่
โอเค ฝรั่งโยงเทิงพุ่นน่ะ แหวนพ่อ แหวนก็จะตัดเอาผู้เดียว งามเลยจ้ะ ได้งามเหรอ เห็นพ่อจะเฮ็ดเผิงเกาลัด ฝรั่งพ่อ
นี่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 
โอ้ฝรั่งอู้นั่นอีกดอกหนึ่งปาด คายเฮ็ดเผิงเกาอันเกาลัดไหมจ้ะ ปาดไปใหญ่คักใหญ่แน่แท้
ฮ่าฮ่า
นี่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 
นี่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 ฮะ
นี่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 
อันนี้เป็นสวย
ปาดดอกนี่เพิ่นมางามแท้
โอ้สวยขนาดนี้
สวยเนาะ
สวยนี่
ให้เพิ่งเขาลัดงามงามเลยจ้ะ อืม ดอกน้อยๆ เออ นี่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 
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ใช่ล่ะนี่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 
อ่านี่ ใส่ใส่
พูดดีพูดดีพูดดี
ที่ไหน
นั่นน่ะขายาวๆเนี่ย
โอ้เขายาวๆขายาวๆ
เนี่ย อันนี้ได้เฮ็ดเผิง เกาลัดยังงามเลย ถ้าดอกงามๆเนาะ
โอ้ได้ทำ เก่งสม
สวยมาก เจอใจพี่ดอกเจอเฮ็ดเผิงหวานอะจ้ะ นี่นี่เฮ็ดเผิงหวานดอกน้อยๆเอาไหม
บอกให้เขาขึ้น ว่าเอา
เอาสิ
เอา
<laughs> บ่ได้เฮ็ดเขาก็ต้องเอาดอกน้อยๆ
<laughs> โอ้อันนี้เซฟ อันนี้เซฟแล้ววันหนึ่ง
เออ อันนี้แซ่บดัมเบอร์หนึ่งอันนี้เราฝรั่งว่าแซ่บดัมเบอร์หนึ่ง ดูดูเขาขึ้นที่ไหน เขาขึ้นที่ไหน เฮ็ดผึ่งเกาลัดขึ้นอยู่ต่อ
นี่ไม่โอเคเลย
เอาไม่เอาเสียก็ไม่เอา นู่นนู่นนู่นดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกใหญ่
อู้
เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วอ่ะสันนะพ่อมันบอกตื่นเต้นมันเห็นล่ะ สองดอกเลยงาม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ่ายไกลๆเอาวิวนำ เอาวิวเอาวิว
อยู่อยู่อยู่
<laughs>
นี่เออขายาว
ขายาวนกกระยาง
นกกระยังนกกระยัง
ไม่เห็นอีกแล้ว
ไม่เห็นอีกแล้ว
เออหนึ่งขึ้นมาค่อยตัดหนึ่งครั้งก็ได้ทีนี่อีกนี่อีกนี่อีก โอ้สามสี่ดอกเร็วเร็วเร็ว
ยี่ใส่ยี่ใส่โอ
เนี่ย้
สองจอกแฟด
สามนี่นี่นี่เดี๋ยวคุณเหยียบ
แฟดแฟด
เฟดนี่ด้วยเดี๋ยวคุณเหยียบ
นี่ก็ไม่แฟด
นี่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 
เออ
นี่นี่
โอ้
ดอกใหญ่มาก
โอ้อันนี้ดี
ดีไหม
ดี
ดีสิดูนะโอ้ นี่นี่ตะกร้าจะตั้งยังไม่เห็นเลย ตะกร้าจะเหยียบอยู่เลยไม่เห็นเลย เออกล้องหนึ่งครั้งก็ตัดหนึ่งครั้งก็ได้
โอ้
ก็ลังบอกเหนื่อยแล้ว อ้อยเก็บดีๆหัวหลุด
ไม่เป็นไร
โอ้เสียดายขานะสิตัดเอาขาด้วย เออ
เนี่ยแฟด
อืมแฟด แหวนได้จะเฮ็ดเผิงเกาลัดด้วยจ้ะ เออ นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เห็ดสวยขนาดนี้ฝรั่งมองไม่เห็น
ฝรั่งเห็น
ฮะ
มองไม่เห็น
ไม่เห็น โอ้ยฝรั่งเอ้ย ตาฝรั่งไม่ดี
ตาฝรั่งเสียแล้ว
<laughs> ตาฝรั่งเสียแล้วไปนู่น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 
นี่ยังไง
นู่นนู่นฝรั่งเห็นไหม เห็นไหม
โอ้
โอ้ยเบอร์เห็นว่าสันว่า ไม่เห็นก็ตามมาจะให้ดูนู่นน่ะ งามมาก ตาแหวนเห็นดีดีจังนะพุ่นนะพุ่นนะ นี่มอดมอดงามงามปีนี่ เนี่ยเนี่ยสองดอก
พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะ
อู้จะเหยียบตะกร้าข้างหลัง
เนี่ยแล้วเห็นแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลังเราไม่ค่อยเห็นเลยจ้ะ <laughs> ทาเก็บเห็ดฝรั่งเลยทาเห็นบนเต็มเต็ม ทาฝรั่งเก็บเห็ด
โอ้สวย
สวยเลยฝรั่งไม่เห็น ยันเมื่อย คุณน่ะ คุณน่ะโอ้
โอ้ห้ามเหยียบ
โอ้ขึ้นหลายแท้โอ้ฝรั่งบอกห้ามเหยียบว่าสั่น
ที่ขาคุณ นี่นี่ด้วยนี่ด้วยนี่
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ฮะ
โอ้โห
เก็บเก็บกองเก็บกองก่อนค่อยตัดหนึ่งครั้ง เห็นคุณจะตัดชุบๆก็ได้ เอากรรไกรตัดแบบที่คุณตัดน่ะ เอออย่างนั้นก็ได้ เพราะว่ามาโลหนึ่งก็จะให้ตัดตรงสี่จ้ะ เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
ใช้อีก
นู่นนู่นที่ขาคุณ
เผลอบ่ได้เลยจ้ะเผลอหาย
นี่นี่นี่
นี่
นี่
เออตัดชุบเออ
นี่
น้อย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 ก็เอา
น้อยน้อยด้วยเห็นนี่ด้วย
เอาสิ
โอ้โห
เออ
น้อยขนาดนี้ อันนี้แซ่บปะ
<laughs> เอาธรรมดาเออนั่นแน่นั่นแน่ใส่อีกใส่อีกใส่อีก ลูกขาก็นู่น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 
นู่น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 มีอีก
นี่นี่ เก็บมาลดหน่อยจ้ะ แหวนมันมีเห็ดเผิงหวานแหวนก็เก็บ เห็ดเผิงเกาลัด
นี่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 
นี่นี่เก็บนี่ก่อนนี่นี่นี่สวยมาก โอ้โห ดอกใหญ่นี่ไม่เอาหรอกเอาดอกนั้นใช่เอาดอกนู้น ดอกนี้เอา ดอกนู้นไม่เอาเอาดอกนู้น
บักซีดาเอาทุกอย่างมาแล้ว
อ่ะเลือกได้เอาทุกอย่างที่ไหนเลือกเอาที่สวยนี่ นี่
เอ้ยแบบนี้เอ้ยโอ้
เต็มมือสิ
เต็มมือ
โอ้โหนู่นอีกนู่นอีกนู่นอีก ข้างหน้าอีกเยอะแยะเลย เก็บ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 อุ้ยนี่นี่นี่สองดอก นี่นี่สองดอกนี่สองดอก
โอ้โหคนไทย
เอาดอกเดียวเอาดอกนี้ ดอกใหญ่ไม่เอา โอ้โหฝรั่งหอบแล้วฝรั่งหอบพุ่นนะ หอบเต็มเสือแล้วไปใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า ไม่เก็บต่อ นี่นี่นี่ ว้าว เห็ดเผิงก็ละลายหลายจ้ะกระดอกงาม นี่นี่นี่สองดอกฝรั่ง
สองดอก
ใช่ นั่นแหละนี่นี่อีกดอกนึงนี่อีกดอกนึง
อย่างนี้ อ่าฮะคนไทยตาดีดี
อย่า อุ้ยสีดำกับสีหญ้ามันก็ตัดกันอยู่เด้ เนี่ยเจ้าเจ้าจะไม่เห็นเลย เออนั่นแหละโอ้ข้างหน้าข้างหน้าอีกอีกนี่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  ฝรั่งฝรั่ง
ยังยังยัง
ว้าสวยมากเลย
โอ้มาโรเนี่ย
โอ้เห็ดเห็ดผึ้งหวานที่เนี่ย
โอ้ Steinpilz Steinpilz
เนี่ยเนี่ยเห็ดผึ้งหวาน นี่นี่นี่เห็ดผึ้งหวานนี่นี่เก็บดอกนี้ก่อน
เด็กเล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 ็ก
เอาเห็ดผึ้งหวานก่อนเห็ดผึ้งกะลาจะพึ่ง <laughs> โอ้ งามบ่
เออสวย
งามเนาะ
อ่า
สุดยอด
Jawohl คนไทย
เห็นไหม มันตาตาดีปะ
คนไทยดีๆดาดีๆ
สวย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  เต็มตะกร้าล่ะอันอันนี้ไม่เอา
เต็มตะกร้า
ดอกใหญ่ไม่เอาข้างหลังข้างหลังคุณก็ไม่เอา
นี่ยัง
ดูนี่สิ อันนี้สวยไหม อู้นี่เอานี่เอานี่เอา ดอกนี้เอา
โอ้นี่สวย
สวยสวยนี่สวยไปหาต่อ ตะกร้าใส่ไปตะกร้าคุณมาอย่าลืมตะกร้าอีกล่ะ <laughs> ไปต่อไปต่อ
ไปโตไปโตไปโตฮ่าฮ่าฮ่าไปโต
ไปต่อไปต่อหาต่อจะหาต่อ
หนึ่งสองสามสี่อัน
โอ้สวยสวยฝรั่ง โอ้ฝรั่งก็ตาดีแท้
นู่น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 
โอ้นู่นอีกโอ้
นู่น นี่นี่นู่นนู่น
นี่นี่ เอาเอาเอาดอกใหญ่ดอกเดียว
ไม่เอา
ดอกเล็กไม่สวย เอาดอกใหญ่อย่าเอาดอกใหญ่
เอาก็แค่เดียว
ดอกใหญ่ขาสวยไม่เห็นเลยโอ้สวยสวยนี่นี่เอาดอกเล็กสามสี่ดอกนี่ อันนู้นไม่เอา มันนี่ฝรั่งวินเลย ฝรั่งหมุนมาหมุนไปหมุนไปหมุนมา
เนี่ย
<laughs> อย่าเขาสั่น <laughs> นี่นี่สามสี่ดอก
นี่ทุกคน นี่
เออสวยสวยสวย โอ้ฝรั่งเต็มกระตาล่ะย่าสามดอกนี่เอา
นี่
สามดอกนี่สวย นี่จ้ะ อันดอกข้างหลังฝรั่งกับดอกไง
นี่อีกสามอัน
สามดอก
สามดอก
โอ้อีกหนึ่งดอกกันนะ
อันนี้เก็บ
<laughs> ฝรั่งก้มเก็บจนแบบปวดหลังแล้วสันวะ
วันนี้เก็บมาโลนันเดียว
มันเลยเก็บเห็ดเผิงเกาลัดด้วยจ้ะ
ได้แล้วน้องตะกาเต็ม
ไปจ้ะ พอแล้วจ้ะ เดี๋ยวหมอเขามาเก็บกันต่ออีกก็จ้ะเนาะ
เหนื่อยแล้วคนไทย
เหนื่อยฝรั่งเมื่อยฝรั่งหิวเข่าวจ้ะ ให้กลับบ้านไปกินข้าวกันแล้วไป
ขอบคุณครับทุกคนได้ดูคลิปคนไทยกับฝรั่ง
โอเคค่ะขอบคุณในการติดตามคนตาน <laughs> ลิ้นพันขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะเด้อขอบคุณได้หลายค่ะบ๊ายบายจ้า
บาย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 